สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเป็นเมนูแนะนำนะคะ เรามาทำราดหน้านะคะ หมูหมักเส้นหมี่นะคะ อันนี้นะคะ เราก็ผัดไว้แล้วนะคะ ผัดไปแล้วนะคะ เรารอหมูที่เราหมักเอาไว้นะคะ ประมาณสักสองชั่วโมงนะคะ หมูหมักเราใส่อะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ เราใส่อะไรบ้างนะคะ ของหมูหมักนะคะ เดี๋ยวชมกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เส้นหมี่นะคะ เปิดแสงไฟให้สว่างค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นหมูหมักนะคะ เราใส่เครื่องปรุงรสนะคะ ใส่ซอสหอย ใส่พริกไทย ใส่แป้งมัน ใส่ไข่นะคะ ใส่พริกไทยนะคะ นะคะ หมักลงไปนะคะ สองชั่วโมงนะคะ แป้งมันก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ นี่คือการที่เราทำหมูหมักนะคะ เราจะทำไม่ไม่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เราจะไม่มีการไปเจียวกระเทียมนะคะ นี่นี่แหละค่ะ แล้วก็มานี่นะคะ ที่เห็นกระเทียมเราซอยนะคะ เราใส่กระเทียม ใส่พริกไทย ใส่เครื่องปรุงรส ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มนะคะ ใส่พริกไทย น้ำปลา ซอสนะคะ แม็กกี้นะคะ ลงไปในนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเทเข้าในลงในกระทะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูหมักไปนะคะ ใส่หมูหมักไปนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วเราทำเครื่องไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจะไปลงกระทะนะคะ เราก็มาบอกวิธีว่าเราใส่อะไรบ้างอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือแป้งมันนะคะ แป้งมันเราต้องใส่เยอะๆหน่อยนะคะ นี่เราก็คนไปนะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีไข่อีกหนึ่งฟองนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาบอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาไปทำนะคะ เราก็จะมาบอกว่าเราใส่อะไรบ้างอะไรบ้างนะคะ นี่ก็คือผักคะน้านะคะ ผักคะน้ายอดอ่อนนะคะ เราก็ใส่ผักคะน้านี่นะคะ จะมีนะคะ นี่จะมีดำหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่ามันก็เราก็เอามาใช้ให้หมดนะ ไม่เสียแล้วค่ะ เราแช่น้ำแล้วนะคะ นี่นะคะ ผัก เอ่อ ไม่ใช่ผักบุ้งนะคะ ผักคะน้านะคะ พูดผิดนะคะ ถ้าขอ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะคะ นี่นะคะ อ่า เราบอกอีกทีนะคะ นี่นะคะ แป้งมันนะจ๊ะ แป้งมัน ไอ้นี่ เครื่องปรุงรสทั้งหมดนะคะ เราจะไม่มีการปรุงในกระทะนะคะ เราเอานี่ใส่น้ำมันก่อนนะคะ แล้วก็ใส่นี่ลงไปนะคะ เจียวเสร็จ แล้วก็ใส่หมูลงไปก็เติมน้ำเลยนะคะ ง่ายๆ แล้วจะมีกลิ่นหอมนะคะ เพราะว่ากระเทียมเขาจะเราจะซอยนะคะ เราจะไม่ทุบนะ นี่ก่อนนะคะเส้นหมี่จ้ะนะคะค่ะเดี๋ยวมาเรามาทำกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปทำเลยนะคะเราก็จะมาทำเสร็จแล้วเราก็จะมาบอกว่า รูปร่างหน้าตาของราดหน้านี่เป็นไงนะคะก็ทุกคนก็คงทำเป็นแล้วนะคะราดหน้าเนาะจะแล้วแต่สูตรของใครของใครเนาะก็ไปรับ ชมก่อนนะคะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราจะมาให้ชมค่ะนะคะไปค่ะจะไปลงกระทะแล้วนะจ๊ะไปลงกระทะแล้วจ้ะ อ่าตอนนี้เราก็เอา เอาลงแล้วนะคะนี่คือ นี่นะคะเห็นไหมคะ หมูสันจะเหนียวนะคะ เราเอามาลงผสมเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมค่ะ นี่นะคะ เราต้องยกสูงๆนะคะเพราะว่า ควันเยอะ ไม่ใช่ควันนะคะคือว่า ความร้อนเขาไอเขานะคะ นี่นะคะหมูที่เราหมักเอาไว้นะจ๊ะ อ่า ที่หมักเอาไว้นะคะ นี่นะคะ ต้องคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ หมาเห่านะคะขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะตักใส่หม้อนะคะเดี๋ยวไปชมนะคะ เราตักใส่ราดหน้าใส่หม้อแล้วนะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะ ใส่เตรียมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะนะคะเตรียมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่นะคะคนคนคน เห็นไหมคะคนให้เนื้อเขา หน้านี่ค่ะนี่ค่ะราดหน้าหมูหมัก นะคะ ทำกินเองสบายสบาย นี่ไม่ต้องง้อที่ร้านอะไรเลย เราทำกินที่บ้านก็ประหยัดและปลอดภัยกินได้หลายคนด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะตักใส่นี่แล้วนะคะเอาเส้นใส่นะคะ เส้นเส้นเส้นนี่นะคะใส่ไปอีกนิดนึงนะคะ เส้นราดหน้าหมูหมักนะคะ เราก็เติม เติมนี่นะคะเรา เราก็เติมพริกลงไปนะจ๊ะ นี่ดูดูนี่ก่อนนะคะ เติมพริกไทย ของเรามีพร้อมเลย ร้านกินกันเองที่บ้านมีพร้อมเลย แล้วก็โรยด้วยพริกป่นน้ำส้มไม่ต้องไปใส่แล้วเพราะเราปรุงในเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ รสมาตรฐานแล้วนะคะ เราทำนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะ ก็ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ไปแล้วจ้า